สวัสดีครับ ผมไกรวิทย์หลีกภัยนะครับผมเป็นคนที่ทำงานเน้นหนักไปทางด้านของบัญชีบริหาร แล้วก็ระบบสารสนเทศทางการบัญชีจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานเนี่ย มาประมาณเกือบ 20 ปีนะครับพื้นฐานของผมเนี่ยตอนผมเรียนปริญญาตรีเนี่ยผมเรียนทางด้านบัญชี แล้วก็มาจบปริญญาโททางด้านการบริหารนะครับผมเข้าทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ที่แรกเนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่มากเลยแหละนะครับของประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสในการทำงานเกี่ยวกับงานแรงงานการจัดการนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลที่ผู้บริหารจะต้องใช้ในการบริหารองค์กร ซึ่งประกอบด้วยบริษัทย่อยๆเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปดูแลเรื่องของงานระบบสารสนเทศทางการบัญชี ระบบเกี่ยวกับ ERP ระบบบริหารทรัพยากรองค์กรในบริษัทญี่ปุ่นขนาดใหญ่ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งด้วยที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับโดยรวมแล้วในประสบการณ์ทำงานประมาณเกือบ 20 ปีของผมเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของการบัญชีบริหาร แล้วก็เรื่องของการสร้างแล้วก็ดูแลระบบสารสนเทศทางการบัญชีจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยกับทุกท่านเรื่องของแผนปฏิบัติการ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Action Plan นะครับ แผนปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นแผนที่องค์กรทั่วไปเนี่ยมักจะนำมาใช้ในการเตรียมการวางแผนในเรื่องของการทำงาน ดังนั้นหลักสูตรตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับท่านผู้ประกอบการ ท่านผู้บริหารระดับสูง ระดับกลาง ระดับล่างนะครับ หรือแม้แต่บุคคลทั่วไป หรือทุกท่านที่อยากจะเสริมสร้างความรู้ในเรื่องของการวางแผนแล้วก็นำไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนขององค์กร ทั้งภาครัฐภาคเอกชน หรือวางแผนที่เกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า แผนปฏิบัติการตัวนี้น่าจะสร้างความ เจริญก้าวหน้าในการทำงานในชีวิตของพวกท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญท่านที่สนใจเนี่ยเข้าไปสู่บทเรียนเรื่องแผนปฏิบัติการด้วยกันเลยครับ